ยกเลยยกขึ้นหน่อยยกขึ้น up up เย่ ดูดูเขาดูเขา ดู สวยงามน้องสวยมากสวย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจอีกแล้ววันนี้เป็นวันที่สามในการหาเห็ดพายนะคะ ตอนนี้เริ่มรู้ แล้วบ้างนะคะ ว่าลักษณะการหาเห็ดพายจริงๆมันเป็นยังไงของที่รัฐนี้นะ และพอมาถึงก็เจอเลยนะ เจเจอแล้วนะ สามสี่ดอกติดต่อกันเลยนะเจจะให้ดูว่ามันจะนูนประมาณไหนนะคะ ดูนะคะเห็นไหม อันนี้คือนูนเต็มที่เลยนะคะ นี่อันนี้โดนกวางกินไป อันนั้นเจเพิ่งขุดออกมานะคะ อันนี้คือที่เดียวเลยนะ นี่มีอีกสามดอกนะคะ นี่ นี่นะคะ เจซื้อแปรงมาเรียบร้อยแล้วเราจะทำความสะอาดไปด้วยนะคะ อืม สวยมาก อันนี้เจไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่า ถุงมือหายไปเมื่อวานนะคะ เมื่อวานหาได้เยอะมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะ ดู ขาใหญ่มาก เดี๋ยว นี่นะคะ นี่ ถุงมือหายไปข้างหนึ่งนะคะ นี่ดูความใหญ่ของน้องนะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็ได้ นี่ แล้วมีตรงนี้อีกเห็นไหม โอ้โห ดูดอก ดูดอก คือกวางเขากินแล้วกินไม่หมดนะคะ อืม ใหญ่มาก เอาอย่าออกยังไงละเนี่ย อืม อืม โอ้มีข้างล่างอีก มีข้างล่างอีก เห็นไหม เห็นไหม นี่โอ้นี่เขากินไม่หมด กวางกินไม่หมด กวางกินไม่หมด อืม ดู สวยงามน้องสวยมาก สวยมาก สวยมากนะคะ สวยมากเลย เอา เอาให้หมดนะคะ เอาเนี่ยไปไว้ให้ให้กวาง นี่นะคะ ดู นี่กลุ่มเดียวก็จะประมาณนี้เลย เห็นไหมคะ เจออีกแล้ว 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 นูนขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ โอ้โห อือกี่ดอกเนี่ย กี่ดอก สองดอก หนึ่งดอก สองดอก นี่นะคะ สวยๆนะคะ นี่ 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 สวยงาม สวยงามมาก นี่เห็นไหม นี่นะคะ ดู เจออีกแล้ว ดูนะคะ สวยมาก หอมมากนะคะ เห็ดนี้ เจไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีขายไหมนะ คืออยากให้ทุกคนได้กลิ่นนะคะ มันหอมแบบ บอกไม่ถูก วันที่สาม วันที่สาม ปัดไปด้วยนะคะ เจขี้เกียจกลับไปปัดที่บ้านนะคะ เราไม่รีบ เจหาแบบไม่รีบนะ ไม่ได้หาว่าต้องได้เยอะนะคะ เอามาสนุกสนุกแล้วก็ได้ถ่ายที่ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะ ดู ดู สวยงาม ดูนะคะ ตรงนี้ดินแตกและแหงเลย โอ้ย เยอะมากๆ โอ้โห โอ้โห ดู โอ้โห โอ้โห โอ้ย เยอะมาก นี่ ขุดหาเหมือน ขุดหาโบราณวัตถุนะคะ เอาอะไรมาปัดก่อน โอ้โห ยาวไป อือหือ วันนี้ฉายเดี่ยว ฉายเดี่ยวนะ อยากจะรู้ว่าตัวเองจะหาได้ไหมนะคะ อือหือ ดู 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 ดูเขา ดูเขา แล้วดูดอกนี้นะ ดูดอกนี้นะ โห ดอกนี้ใหญ่มากอ่ะ อือหือ น้องใหญ่มาก อือหือ น้องใหญ่มาก เออ เออ ขาใหญ่ ขาใหญ่มาก โอ้โห ขาใหญ่มาก โอ้โห เจนี่ชอบสัมผัสขาเห็ดแบบนี้มากเลยนะคะ นี่ถ้าใส่ถุงมือก็จะไม่ได้สัมผัสแบบนี้นะ นี่ ดู ดูน้อง ดูน้องนะคะ อืม หักไม้ตรงนี้ก่อนนะ เอาไปไกลๆหน่อย บังกล้อง อืม ดู อืม ค่ะสวยมากค่ะ นี่สามดอกนี้เอาไปเลยครึ่งกิโลพาวหนึ่ง หนักมาก ใหญ่มาก นี่ สวยงามดูตรงนี้นะคะ ที่เดียวจัดไปจุกๆสามดอก ไปจุกๆสามดอก เจเอาถุงมาใส่ด้วยนะคะ คือบางทีอ่ะเราเจใส่มาแบบนี้นะ แล้วหาไปหามาพอหาได้เยอะนะ กลิ่นมันหอมมาก เราก็นึกว่ามีเห็ดอยู่แถวนี้นะคะ ที่ไหนได้เห็ดจากถุงของเราเองจากกระเป๋าของเราเองนะคะ อืม อืม เจเจอเห็ดนะคะ เห็ดนี้ แต่เจจำไม่ได้ว่าชื่อเห็ดอะไร แต่รู้ว่ากินได้นะ เดี๋ยวเก็บไปก่อนนะ เพื่อนเจเขาจะรู้นะคะว่าเห็ดนี้อะไรนี่ นี่นี่ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะคะ ว่าเห็ดอะไร นี่ ดูนะคะ ดู ดูนูนๆแบบนี้ ไม่ใช่ ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ จะได้ยังไงนะคะ ดู โอ้โห นูน นูนเยอะขนาดนี้ อื้อหือ อื้อหือ สวยมาก สวยมากค่ะ สวยมาก อืม สวยงาม สวยงาม เห็ดนี้เขาจะไม่ตัดขากันนะคะ เพราะว่าบางทีเขาก็จะดูจากโคนนะคะว่าดินเนี้ยมาจากที่ไหนหรืออะไรไงเขาดูออกนะ คนซื้อเป็นนะ เขาจะดูดินด้วยนะคะ ไม่ตัดขานะเห็ดนี้ กินได้ทุกส่วนเลยนะคะ อร่อยทุกส่วน ไป ไปต่อค่ะ เมื่อกี้เราหากันตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆนะ เพราะว่าที่เนี่ยมันชอบออกเป็นกลุ่มๆนะ ลองดูว่าจะมีเจอไหม นี่คือขี้กวางขี้มูสต่างๆ อ้าว นี่เห็นไหมคะ โชว์ขึ้นมาสวยๆแบบนี้เลย ดูอีก นี่ใช่ไหม บางทีก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่นะ บางทีนูนจากกิ่งไม้ขอนไม้นะคะ นี่นะคะ เห็นไหม มันจะม้วนเป็นวงกลมวงกลมแบบนี้นะคะ นี่เพื่อนเจบอกมาอีกทีนะคะ เพิ่งหาเจอวงกลมวงกลมแบบนี้นะคะ เพิ่งเรียนรู้กับเพื่อนนี่เองนะคะ นี่ เห็นกันไหมเห็นกันไหม ใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ไหมจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ถุงมือเจหายนะ หายเมื่อวานไม่รู้ไปอยู่ไหน ไม่รู้อยู่ส่วนไหนของป่านะถอดเข้าถอดออกนะเพราะถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ บางทีแบบต้องมองมาจากหลายๆที่นะมองซ้ายทีขวาทีมองมาจากด้านหลังนะถึงจะเห็นนะคะ ชื่นใจ วันนี้มากันสี่คนนะคะ แยกย้ายกันไปเลยคนละที่คนละที่คนละทิศคนละทางนะป่ามันใหญ่มากนะคะไม่ต้องกลัวใครแย่งใครนะป่าใหญ่มากนะคะ มีแต่คนนี่นะคะเจเนี่ยจะไปแย่งเขา มีใครแย่งเจนะ <laughs> ตอนแรกๆเจหาไม่ค่อยได้นะแย่งเขานะคะตอนนี้เริ่มหาเป็นแล้วหาเป็นแล้ว ต้องใช้เวลานะอยู่ที่นี่สามวันแล้วหาเห็ดสามวันแล้ว พอรู้แล้วนะคะว่าประมาณไหนนะคะ สวยงาม อืมสวย สวยงาม อืม โอ้ยสองดอกสองดอก สองดอกกระซิบทำไมก็ไม่รู้นะไม่มีใครนะคะ มีอีกไหมบางทีมีเพื่อนมีฝูงนะคะดูดีๆดูดีๆ ตรงนี้ด้วยนะตรงนี้นะคะ อืม อืม ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะดูดีๆดูดีๆดูดีๆ อันนี้ไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่ใช่ โอ้ เจออีกแล้วนะคะ เจออีกแล้ว อันนี้น่าจะดอกใหญ่ อันนี้เจเดินตามขี้มานะ <laughs> ขี้สัตว์นะคะ ดอกโอเค ดอกโอเคค่ะ โอเค อือหือ โอ้โห ฟิน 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 ฟินระดับร้อยไปเลย อืม อันนี้โดนกินไปแล้วนะคะ นี่เห็นไหม นี่ โดนกวางกินไปแล้วนะคะ โดนกวางกินไปแล้ว ตามรอยกวางนะคะ ตามรอยกวาง เจออีกแล้ว หาไปเรื่อยๆนะคะ ที่เดิมนะคะ แต่ว่าซ้ายขวาทีนะคะ เหมือนกับดอกเล็กๆก็เก็บไว้นะคะ นี่ ดู ค่อยๆเปิดเปิดค่อยๆหานะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่นะ พอเปิดดูนะ โห ใหญ่มาก สองดอกบานๆกัน อู้สามดอก อุ้ย สามดอกกันไปเลย สามดอก สามดอกเลยนะคะ ดูอีก ตรงนี้เจเก็บไปแล้วดอกหนึ่งนะ สามดอกกันไปเลย สามดอกสวยๆ อืม อืมโอ้โห สวยมาก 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 นี่เบอร์ดีนะคะ เห็นไหม ตรงนี้มันติดเชื่อมติดกันก็เบอร์ดีนะคะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง นี่น่าจะเป็นเบอร์สอง เบอร์สามนะคะ เห็นไหม แต่อันนี้บานอย่างนี้แล้วเขาเรียกดอกไม้นะคะ เขาเรียก flower นะคะ ก็จะถูกลงมาหน่อยนะคะ เขาบอกว่ายาของมันเนี่ย เห็ดพายเป็นยานะคะ ยาของมันอ่ะจะอยู่ใต้นี้นะคะ เนี่ย ถ้ามันเปิดไม่หมดอ่ะ มันก็จะเก็บยาเอาไว้นะคะ พวกสมุนไพรต่างๆนี่เจไม่ค่อยรู้มากเนาะ พวกสมุนไพรต่างๆนะคะ ยิ่งดอกตูมๆแล้วแบบมันไม่เปิดหมดอ่ะ ยิ่งแพงเขาเรียกเบอร์หนึ่งนะคะ นี่วันที่สามหาคล่องแล้วหาคล่องแล้ว เป็นไง สวยมากค่ะดู สวยสุดๆตรงนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะคะยังไม่หมดแค่นี้ ดู อีกสองดอกเบลเลอร์เบลเลอร์ สองดอกเบลเลอร์เลยค่ะ เดี๋ยวต้องหาอยู่ตรงนี้ประมาณห้านาทีแล้วนะ ใหญ่มาก ใกล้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  โหยสวย สวยมาก สวยมาก เห็นนูนๆแบบนี้นะคะ นี่สวยงามสวยงาม ดูนะคะ เต็มตะกร้าเจแล้วนี่หาเองล้วนๆภูมิใจมากนะคะภูมิใจตัวเองมากนะคะ อยู่มาสามวันได้ผลค่ะพวกนี้เหมือนต้องทำตลอดเวลาเห็นตลอดเวลานะคะ ดีมากอันนี้วันสุดท้ายที่เจอยู่ที่นี่ของปีนี้เจมาแค่แบบเอาสนุก for fun เฉยๆนะคะหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวปีหน้าไม่พลาดเดี๋ยวมาใหม่อีกนะคะ แล้วก็รู้แล้วพอรู้แล้วว่าประมาณไหนนะคะอันนี้เดี๋ยวหาต่อหาต่อดูนะคะ หนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกหกดอก มาดูว่าใช่ไหมใช่ไหมอุ้ย ใช่ไหม อันนี้ใช่ อันนี้ไม่ต้องขุดนะคะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ นี่นะคะ อันนี้ นี่ใช่ไหมดูก่อน อันนี้ไม่ใช่นะคะ นะ บางครั้งมันมีเห็ดคู่เหมือนนะคะ ซึ่งมันเหมือนมากดู เหมือนมากเลยนะคะ ข้างหลังก็เหมือน แต่เห็ด พิษอ่ะ มันจะแดงกว่า เห็นไหม กลมๆจะแดงกว่านะคะ แล้วพอดมแล้วอ่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ถ้าเป็นมัตสึทาเกะนะ ดมแล้วกลิ่นหอมมาก อันนี้เหมือนไม่ใช่เลย มันเหลืองนะคะ ไปดูก่อน อย่าบอกนะ กลุ่มนี้ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ เห็นไหมคะ อ่า มัสลูม บอกสิ no
Uh, uh, uh.
no กินไม่ได้ค่ะ ยังกินไม่ได้ อ่ะ ยกเลย ยกเลย ยกขึ้นหน่อย ยกขึ้น
Uh-oh.
up up เย่
Again. Up, up.
เอ๊
Up, up.
up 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 up
Okay, get it, get it, get it. Up, up.
เย้
Nope. Uh, uh.
no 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 yeah good job yeah ปัดมือ ปัดมือ ไป ไป ไปเร็ว ไป
Okay.
ยกไปให้ปูไป ให้ปูไป ให้ปูไป เอาไปให้ปูเลย ไปถือไป เอาไปให้ปู ไป เอาไปให้ปู
He's, he's bringing them over for you.
ไปให้ปู
There you go. Yeah, yeah.
โอ้ยปูบอกอย่าเลย
อย่าเลย
He's trying.
ไปไปไปกลับไปรีบกลับ
ไปจุ๊บจุ๊บปูหน่อยเร็ว จุ๊บปูหน่อย
รีบกลับไป
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
Okay, I'll come back. I'll come back.
แหม bye bye ด้วย say bye bye ด้วย
Bye bye.
บายบาย
Bye bye, Pooh.
ทำมือเป็นไง bye bye
บายบายคือ โอเค
Bye bye, Pooh.
โอเคทำ
อ่ะไม่ ไม่ใช่รถปู ไปรถเรา
ฮะฮะ go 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 โอเค
ไม่ใช่
go go โอ้ยโอ้ย one more
กลับบ้านเราลูกไม่ใช่บ้านปู
one more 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 เอ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้
one more one more
จะห้าขวบแล้วค่อยมาลูก
โอเค
ค่อยมากับปูสองคน
โอเค good job
เบล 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 เบลเบล
แล้ว
พี่เบล
โอเค good job
โอ้โห อ่ะ มีเบลด้วย คาดเบล คาดเบล
ค่ะเบลค่ะเบล good job โอเค good job.